สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการที่มีสาระน่ารู้ให้ท่านผู้ฟังนั้นได้ความรู้กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะคะ โดยความคิดในวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันงั้นก็คือ การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ และการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเรื่องแรกเลยนะคะ การคิดแบบแรกนั้นก็คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณค่ะ ความหมายของการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ก็คือเป็นกระบวนการคิดที่มีการพิจารณากลั่นกรองนะคะ อย่างไตร่ตรองดีแล้ว เพื่อให้เกิดผลของการคิดที่รอบคอบและสมเหตุสมผล เมื่อเรารู้ความหมายของการคิดแบบมีวิจารณญาณแล้วนะคะ เราก็มารู้ในส่วนของกระบวนการคิดนะคะ กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณนั้นก็คือการเริ่มต้นเมื่อมีปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เริ่มคิดด้วยการตั้งเป้าหมายในการคิดและประเด็นในการคิดนะคะ ว่าคืออะไรมีวัตถุประสงค์อย่างไร จากนั้นนะคะจึงประมวลข้อมูลหรือความรู้ความคิดที่เกี่ยวกับการพิจารณานะคะ มากลั่นกรองไตร่ตรองและประเมินผลค่ะ เพื่อให้ได้ผลในการคิดนะคะ ที่รอบคอบและสมเหตุสมผลที่สุดค่ะ ยกตัวอย่างของเหตุการณ์หรือสถานการณ์นะคะ ที่ต้องใช้การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ อย่างเช่นการเลือกคู่ครอง การเลือกวิชาเรียน การเลือกอาชีพนะคะ หรือการตัดสินใจในการลงทุนต่างๆค่ะ ส่วนทักษะในการคิดนะคะ จะมีกระบวนการคิดนะคะ ระบุปัญหากำหนดเป้าหมายในการคิดหรือประเด็นในการคิดนะคะ แล้วก็นำมารวบรวมข้อมูลและลงมือแก้ไขปัญหาค่ะ ทักษะการคิดและลักษณะการคิดนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ การคิดลึกซึ้ง การคิดละเอียดชัดเจนค่ะ การวิเคราะห์แบบผสมผสาน การคิดอย่างมีเหตุผล การคิดกว้างรอบคอบ การคิดไกล และการคิดดี คิดถูกทาง และการตัดสินใจค่ะ ในส่วนของปัจจัยเสริมและอุปสรรคที่มีต่อการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ปัจจัยเสริมนะคะ อย่างแรกเลยมีความสามารถในทักษะการคิดและลักษณะการคิดที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่น การคิดวิเคราะห์และผสมผสาน การคิดลึกซึ้ง การคิดอย่างมีเหตุมีผล การคิดกว้างและรอบคอบ การคิดไกล การคิดละเอียดชัดเจน และการตัดสินใจเป็นต้นค่ะ สองนะคะ ผู้คิดหรือผู้ร่วมคิดนะ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถกว้างขวาง หลากหลายสาขาวิชานะคะ และประสบการณ์มากมายนะคะ ส่วนข้อสาม ข้อมูลที่ใช้ในการคิดที่สมบูรณ์ ทั้งข้อมูลทางวิชาการ ข้อมูลทางสังคม ข้อมูลทางสิ่งแวดล้อม และข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองนะคะ สี่ การระดมสมองและการร่วมคิดจากบุคคลที่เหมาะสมในจำนวนที่เหมาะสมและได้ผลของการคิดอย่างมีวิจารณญาณที่ดีนะคะ ในส่วนของอุปสรรคนะคะที่มีต่อการคิด อย่างมีวิจารณญาณก็คือ หนึ่ง เลยเป็นคนมักง่ายไม่ชอบคิดเร่งทำงานทุกอย่างนะคะให้เสร็จก่อนแล้วก็จะมีปัญหาแก้ภายหลัง สอง นะคะ มีข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ขาดความรู้ทางวิชาการนั้นหรือมีข้อมูลไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ขาดความคิดเห็นที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ และเมื่อเรามีปัญหานะคะ เราก็ต้องมีการพัฒนากระบวนการนะคะ ในส่วนของการพัฒนากระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่สามารถระบุปัญหาและเป้าหมายที่ชัดเจน เราต้องระบุปัญหาได้กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนได้ค่ะ ต้องมีการประมวลข้อมูล ความรู้ ข้อคิดเห็นหรือประสบการณ์มาร่วมในการพิจารณากลั่นกรองและไตร่ตรองนะคะ และประเมินอย่างรอบด้าน ส่วนก่อนได้คำตอบนะคะ ต้องมีการแบบกลั่นกรองหรือพิจารณา เพื่อให้ได้การคิดที่รอบคอบและสมเหตุสมผลนะคะ ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ จำนวนผู้พิการในประเทศนั้นมีจำนวนมากพอสมควร แต่รัฐยังไม่สามารถจัดสถานที่ฝึกอบรมหรือให้การศึกษาแก่ผู้พิการได้อย่างเพียงพอนะคะ ทำให้ผู้พิการจึงขาดโอกาสในการ ศึกษานะคะ ไม่สามารถเข้ารับการศึกษาได้ จึงมีผู้เสนอนะคะ ให้เด็กพิการนั้นเข้าร่วมเรียนเป็นเด็กปกติในโรงเรียนทั่วไปได้เลยนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างสถานการณ์ของการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ มารู้จักคุณค่าของการคิดอย่างมีวิจารณญาณกันบ้างนะคะ คุณค่าที่ได้ก็คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณนั้นให้ผล ในเรื่องของการตัดสินใจ วิธีการแก้ปัญหาหรือแนวทางในการปฏิบัติ ข้อเสนอแนะหรืออีกมากมายนะคะ มีความรู้ มีความรอบคอบ สมเหตุสมผลนะคะ และก็ทำให้มีคุณค่าต่องานด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังนะคะ ได้รู้เรื่องของการคิดอย่างมีวิจารณญาณไปครบแล้ว ต่อไปเรื่องที่สองที่เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ความหมายก็คือเป็นกระบวนการคิดที่ใช้ในการแก้ปัญหาหรือหาคำตอบของปัญหานะคะ โดยมีลำดับขั้นตอนของกระบวนการคิด ที่ได้มาจากการวิเคราะห์หรือการค้นหาความรู้ของนักวิทยาศาสตร์นะคะ หลักสำคัญของการคิดแบบนี้ก็คือการคาดคะเนคำตอบหรือสมมติฐานนั่นเองค่ะ การหาข้อมูลมาตรวจสอบนะคะว่าการคาดคะเนคำตอบนั้นถูกต้องหรือไม่ และในส่วนของกระบวนการคิด ตามกระบวนการคิดของวิทยาศาสตร์นะคะ จะมีอยู่สี่ขั้นตอนนั่นก็คือหนึ่งเลยนะคะกำหนดปัญหา สอง ตั้งสมมติฐาน สาม ศึกษาค้นคว้า รวบรวมข้อมูลที่ได้นะคะ และสี่ก็คือสรุปผลค่ะ และปัจจัยส่งเสริมและอุปสรรคที่มีต่อการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ปัจจัยแรกที่ส่งเสริมนะคะ ก็คือมีความสามารถในทักษะการคิดและลักษณะการคิดที่เกี่ยวข้อง เช่น การคิดวิเคราะห์ผสมผสาน และการคิดอย่างมีเหตุผล เช่นเดียวกับการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ สอง ในกรณีที่การแก้ปัญหานั้นเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะ ควรต้องมีความสามารถในด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่การสังเกต การวัด การจำแนก การจัด หรือว่าสื่อความหมายข้อมูลต่างๆนะคะ การหาความสัมพันธ์ระหว่างมิติกับมิติ และมิติกับเวลา การคำนวณหรือการกำหนดและควบคุมตัวแปร การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติและการทดลอง สาม นะคะ ลักษณะนิสัยที่ส่งเสริมก็คือการคิดได้แก่การเป็นคนที่มีความพยายามอดทนและการทำงานอย่างเป็นระบบมีขั้นมีตอนนั่นเองค่ะ มาถึงคุณค่าของการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะให้คุณค่าในด้านของคำตอบในการแสวงหาความรู้ที่ถูกต้องนะคะ คำตอบที่ได้นั้นจะมีความน่าเชื่อถือและเชื่อมั่นสูงค่ะ และนี่ก็คือความรู้ที่ให้ในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการคิด การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และหวังว่าการนำข้อมูลที่มาเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ